จะออกไปล่าเสือก่อนที่มันจะจับชาวนนทจักรจนหมดเมืององค์วิชิตชัยจะกระทำการใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อมีเสือเป็นกำลัง
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่เสือตัวนี้มีฤทธิ์ลูกเจอกับมันมาแล้วมันไม่ใช่เสือธรรมดาเลย
ดูแลเสด็จแม่ดีนะคุณเท้าพวกข้าจะรีบกลับมา
เพคะพระกุมาร
พวกเจ้าแน่ใจเหรอ ว่าจะปราบฤาษีทมิฬได้
ไม่ต้องห่วงพวกเราหรอกเสด็จแม่เราจะรีบกลับมารับเสด็จแม่เข้าเมืองเมื่อปลอดภัยจากคนชั่วแล้วก็เสือชั่ว
แม่รู้ว่าพวกเจ้าคืออภิชาตบุตร ขอจงไปมาอย่างโชคดีมีชัยด้วยเถิด ลูกแม่
ที่นี่ที่ไหนเพคะพี่หญิง พี่ก็ไม่รู้
นี่เป็นครั้งแรกที่เราออกมาจากป่าอาถรรพ์เจ้าไม่น่าถามพี่หญิงให้ทรงลำบากพระทัยเลย งั้นเราก็หลงป่าแล้วใช่ไหมเพคะ
ฮะ ว้ายหลงป่าเลยเพคะ เธอกลับบ้านไม่ได้ใช่ไหมเพคะ
อ่อนแอนตอนนี้เรามีบ้านเมืองอยู่สาที่ไหนเราหนีออกมาจากกุกนาเชิงผาแล้ว
พระธิดามาหยาดาราเพคะเราจะไปทางไหนกันดีเพคะ ป่าที่ไหนไหนก็คือบ้านของเราทั้งนั้นแหละพวกเจ้าอย่าร้อนใจไปเลยถ้าเราไม่มีทางไปไหนต่อเราก็อยู่ซะที่นี่
งั้นเราก็หลงป่าแล้วใช่ไหมเพคะ ฮะ เสียงเสือ มันต้องใช่เจ้าฤาษีทมิฬแน่ คนในนนทจักรหนีตายกันหมด มันก็เลยต้องเข้ามาหาเหยื่อในป่า รีบไปกันเถอะ และต้องไปไล่ล่ามัน ไป อย่า อย่ากินข้าเลยเสือจ๋าไปกินแล้วฉันอ่อนแอนแขนอ่อนเถอะหลังเนื้อเยอะส่วนข้าผอมแห้งแรงน้อยข้าไม่มีเนื้อ อ้าวทำไมเจ้าพูดอย่างนั้นล่ะเสือกินข้าวจนอิ่มไปกินเจ้าสิ พอดีดาดูสิไหมคะ เสือมันจ้องพวกเราในตามเราเลย เห็นแล้วเขาก็เห็น ทำยังไงดีไหมคะหนีไม่ทันแล้ว พี่หญิงสงสัยเราจะไม่รอดแล้วล่ะไหมคะ มัน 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 มันกินเราแน่ มันกลายเป็นเสือตัวใหญ่แล้ว ตัวนะล่ะข้าว่าไปตั้งหลักก่อนดีไหม ข้าก็ว่างั้น ช้าอยู่ทำไมล่ะ เย้เพชรไม่ทันแล้ว
พระชนนีเพคะ
พบเด็กๆไหม
ไม่พบเลยเพคะ
พวกนางคงหนีข้าไปแล้ว เพราะคงกลัวว่าข้าจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย ท่านหมื่นเวคินก็ยังไม่กลับ แล้วแล้วพวกเราจะทำยังไงกัน
เอ่อถ้าตามเด็กแปดคนนั่นไปท่านหมื่นกลับมาอาจจะคลาดกันได้นะเพคะ
นั่นน่ะสิ ค่ายหมื่นเวคินไปสืบความที่นนทจักร ก็เพราะเป็นห่วงว่าคณีจะฆ่าปทุมมา ไม่รู้ว่าหมื่นเวคินจะถึงนนทจักรหรือเปล่า เพราะตอนนี้เสือ เออเสือ เสือกำลังออกมากินคนที่นนทจักร
มันจะมาจับคนกินในป่าไหมเพคะพระชนนี
ข้า ข้า
หยุดหยุด หยุดหยุดก่อนหยุด อย่าหนีไปทางนั้นนะนั่นทางเข้าอุโมงค์มหัศจรรย์ ข้าจะไปฉันเจ้าอยู่เป็นเหยื่อเสือกับพี่น้องของเจ้าเถอะ นั่นนั่นเจ้า เจ้าเจ้าคนปากมาก เสกราช มายาดาราสุวรรณราช คุมกาวาลี นั่นใช่เพชรราชของข้าใช่ไหม เออเออ ลงมาแล้ว ฮะ
ตาแกจับพร้าวให้แน่นๆนะ
อืม
ถ้าเสือมันมาแกต้องฟันให้ทันนะ
เออนะเออนะข้าฟันทันอยู่แล้วเห็นข้าแก่อย่างนี้นะข้าพร้อมจะแลกชีวิตเพื่อปกป้องเจ้ายายแก่
อืม อย่างนี้สิมันถึงจะเรียกว่ารักแท้ เอ๊ะ ตาเสียงอะไรอ่ะ ฮะ
ใช่เสือเปล่า
เขาว่าไม่ใช่นะเพราะถ้าเสือต้องได้กลิ่นสาบสิ
เออเรางั้นเราไปดูกันไป
แต่ว่า
โอ้ย
ตาคน
เฮ้ย เฮ้ยท่านอมาตย์บรรทูลนี่
ท่านอมาตย์เป็นอะไรเจ้าคะ
ท่านไม่โดนอะไรนะ
เข้าไปในอุโมงค์มหัศจรรย์นะ ทำไมล่ะข้ากลัวเสือนะ คุมกาวาลีเจ้าจริงๆเหรอ เร็วหนีเข้าไปในอุโมงค์มหัศจรรย์ก่อนข้าไม่ไป ดีข้าจะได้ไม่ต้องทนเหม็นขี้ฟันของเจ้า เงินเลยเรา เร็วหนีแล้ว มันกลายเป็นเสือตัวใหญ่แล้ว สุวรรณราชข้าว่าไปตั้งหลักก่อนดีไหม ข้าก็ว่างั้นช้าอยู่ทำไมล่ะ ไม่ทันแล้ว
พระชนนีเพคะ
พบเด็กๆไหม
ไม่พบเลยเพคะ
พวกนางคงหนีข้าไปแล้ว เพราะคงกลัวว่าข้าจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย ท่านหมื่นเวคินก็ยังไม่กลับ แล้วแล้วพวกเราจะทำยังไงกัน
เออ ถ้าตามเด็กแปดคนนั่นไปท่านหมื่นกลับมาอาจจะคลาดกันได้นะเพคะ
นั่นน่ะสิ ค่ายหมื่นเวคินไปสืบความที่นนทจักร ก็เพราะเป็นห่วงว่าคณีจะฆ่าปทุมมา ไม่รู้ว่าหมื่นเวคินจะถึงนนทจักรหรือเปล่า เพราะตอนนี้เสือ เออเสือ เสือกำลังออกมากินคนที่นนทจักร
มันจะมาจับคนกินในป่าไหมเพคะพระชนนี
จะออกไปล่าเสือ ก่อนที่มันจะจับชาวนนทจักรจนหมดเมืององค์วิชิตชัยจะกระทำการใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อมีเสือเป็นกำลัง
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่เสือตัวนี้มีฤทธิ์ลูกเจอกับมันมาแล้วมันไม่ใช่เสือธรรมดาเลย
ดูแลเสด็จแม่ดีนะคุณเท้าพวกข้าจะรีบกลับมา
เพคะพระกุมาร
พวกเจ้าแน่ใจเหรอ ว่าจะปราบฤาษีทมิฬได้
ไม่ต้องห่วงพวกเราหรอกเสด็จแม่เราจะรีบกลับมารับเสด็จแม่เข้าเมืองเมื่อปลอดภัยจากคนชั่วแล้วก็เสือชั่ว
แม่รู้ว่าพวกเจ้าคืออภิชาตบุตร ขอจงไปมาอย่างโชคดีมีชัยด้วยเถิด ลูกแม่
พี่หญิงสงสัยเราจะไม่รอดแล้วล่ะไหมคะ มัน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 กินเราแน่
เสียงเสือ มันต้องใช่เจ้าฤาษีทมิฬแน่ คนในนนทจักรหนีตายกันหมด มันก็เลยต้องเข้ามาหาเหยื่อในป่า รีบไปกันเถอะ และต้องไปไล่ล่ามันไป อย่า อย่ากินข้าเลยเสือจ๋าไปกินเลยฉันอ่อนแอนแขนอ่อนเถอะหลังเนื้อเยอะส่วนข้าผอมแห้งแรงน้อยข้าไม่มีเนื้อ อ้าวทำไมเจ้าพูดอย่างนั้นล่ะเสือกินข้าวจนอิ่มไปกินเจ้าสิ พอดีดาดูสิไหมคะเสือมันเจ้าพวกเราในตาวาวเลยเห็นแล้วเขาก็เห็น ทำยังไงดีไหมคะหนีไม่ทันแล้วเจ้าใหญ่ด้วย ที่ ที่ไหนเพคะพี่หญิง พี่ก็ไม่รู้ นี่เป็นครั้งแรกที่เราออกมาจากป่าอาถรรพ์เจ้าไม่น่าถามพี่หญิงให้ทรงลำบากพระทัยเลย งั้นเราก็หลงป่าแล้วใช่ไหมเพคะ ฮะ ว้ายหลงป่าเลยเพคะ
เธอกลับบ้านไม่ได้ใช่ไหมเพคะ
อ่อนแอนตอนนี้เรามีบ้านเมืองอยู่สาที่ไหน เราหนีออกมาจากกุกนาเชิงผาแล้ว พระธิดามาหยาดอะไรเพคะ เราจะไปทางไหนกันดีเพคะ ป่าที่ไหนไหนก็คือบ้านของเราทั้งนั้นแหละ พวกเจ้าอย่าร้อนใจไปเลย ถ้าเราไม่มีทางไปไหนต่อเราก็อยู่ซะที่นี่ งั้นเราก็หลงป่าแล้วใช่ไหมเพคะ ฮะ